สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใบบัวก็อยู่ที่เดิมค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะค่ะวันนี้ค่ะใบบัวจะมารีวิวในรถสวยๆนะคะค่ะคันนี้นะคะเป็นเจ้า Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2019 นะคะคันนี้เป็นตัว E นะคะค่ะใบบัวอยู่ที่เพชรยนต์นะคะเพชรยนต์ของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาที่ใบบัวอยู่ประจำจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของสาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนนะคะ เลยซอยเสรีไทย 95 มานิดเดียวเอง โชว์รูมหาไม่ยากค่ะติดกับถนนเลยนะคะค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวใบบัวพาไปชม รายละเอียดของรถ Nissan March 1.2 ตัว E คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะค่ะไปดูในส่วนของรายละเอียดของเขานะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างทั้งภายนอกและภายในนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะในส่วนของกระจังหน้ารถนะคะคันนี้ออกแบบมาแบบเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นตัว V แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนของโลโก้นิสสันนะคะ เป็นโลโก้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ค่ะค่ะในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟ multi-reflector นะคะ จะมีในส่วนของไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟ daylight นะคะคันนี้นะคะสวยๆเลยค่ะ ติดมาให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ในโคมเลยนะคะคันนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กแท้อลลอยจากโรงงานนะคะคันนี้จะได้เป็นยางปี 2019 นะคะ เป็นยางแท้เดิมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นขอบ 15 นะคะคันนี้ค่ะ ค่ะบอกได้เลยนะคะคันนี้ยางใหม่นะคะ ยังใช้งานได้ยาวๆนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคะลูกค้า ค่ะต่อมานะคะในส่วนของข้างแก้มจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนมือจับขอบประตูก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้มาให้เลยนะคะ เดี๋ยวใบบัวพาชมในส่วนของรอบคันของเขากันก่อนนะคะ ดูชมรอบคันภายนอกกันก่อนนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของเจ้า Nissan Note 1.2e ตัวนี้นะคะ ไฟหลังไฟ ด้านท้ายของเขาเนี่ยดูได้เลยนะคะคันนี้จะได้เป็นแบบไฟ LED นะคะคันนี้นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็ได้เป็นส่วน ในส่วนของโลโก้นะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ตัวอักษร March ยังอยู่ให้ครบแบบนี้นะคะคันนี้จะได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะกล้องมองหลังให้มาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของการถอยหลังนี่ก็คือปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ กระจกด้านหลังนะคะจะได้เป็นติด ฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะ ลูกค้าขับใช้งานได้เลยปกตินะคะมาพร้อมระบบไร้ฝ้าด้วยนะคะ กระจกมองหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะ มีให้มาครบๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าบอกเลยนะคะท่านใดที่กำลังมองหารถ Nissan March นะคะ เป็นรถฮัทแบ็ก5ประตูแบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะทรงของเขานะคะกระทัดรัดและก็น่ารักมากๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวไงใบบัวพาไปดูในส่วนของ ด้าน ฝากด้านตัวโครงรถคือเป็นเครื่องหน้ารถกันบ้างนะคะ ว่ารายละเอียดของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาค่ะนี่จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องโดยห้องเครื่องยนต์ของรถ Nissan Note 1.2e นะคะ ปี 2019 นะคะ ค่ะดูได้เลยค่ะคันนี้นะคะ ภายในดูรอบๆแล้วเนี่ยคือเครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยในส่วนของน้ำมันเครื่องเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของรอยเมคอาร์ตเมคสีนะคะเดิมๆจากโรงงานยังมีอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะดูได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเนี่ยคือไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ร่องรอยการถอดหรือการไขเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของแก้มข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังยึดติดอยู่แบบเดิมเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะดูค่ะ น็อตตัวข้างแก้มสองข้างนะคะคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของรอยเมค รูเมคอาร์ตนะคะรูเมคอาร์ตยังเดิมๆนะคะ สภาพกลมๆแบบนี้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะ การันตีได้ว่ารถไม่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะคะ หรือว่าจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ ถ้าเกิดรถที่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะคะคันนี้นะคะ มีการทำอะไรถอดทำให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือรอยเมคอาร์ตของเขาจะไม่กลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคานหน้าก็จะไม่ตรงขนาดนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดไม่คดไม่งอแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารถจะเป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะคะ ก็คือยังแบบว่าใหม่ๆครบๆเลยนะคะ ลูกค้า แบตเตอรี่นะคะ ดูหัวน็อตได้เลยรูแม็กอาร์ตแม็กสียังเดิมๆนะคะ มีในส่วนของสติกเกอร์มอกติดมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแท้เดิมจากโรงงานติดมาให้อยู่แบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะคันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคือคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงใบบัวพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ดูด้านหน้าก็ต้องไปดูด้านหลังกันด้วยนะคะ ค่ะด้านหลังของเขานะคะเจ้า Nissan Note 1.2e นะคะคันนี้นะคะ ด้านหลังภายในของเขาคือกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระขนของได้นะคะ ได้สะดวกสบายเลยนะคันนี้นะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยยังสามารถพับไปด้านหน้าได้อีกนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะคันนี้ หัวน็อตก็อย่างเช่นเดิมเลยค่ะ ก็คือหัวน็อตเนี่ยยังไม่ได้มีการไขนะคะ คือยังสียังติดแน่นๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวฝากระโปรงหลังด้านนี้ก็คือยังใหม่เอี่ยมนะคะคันนี้ ค่ะดูในส่วนของน็อตนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ไม่มีการถอดทำสีแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้า ใบบัวบอกได้เลยคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงด้วยค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์นะคะ อยู่กันครบๆเลยค่ะลูกค้า มาเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ค่ะในส่วนของด้านในตัวรถเปิดเข้ามานะคะคันนี้จะได้คุมโทนเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะค่ะมาดูในส่วนของแผงประตูด้านฝั่งคนขับขวามือกันบ้างนะคะระบบของเขานะคะจะเป็นในระบบ central lock นะคะมีปุ่มปรับกระจกนะคะอัตโนมัติทางด้านฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ทั้ง4บานเลยนะคะและในตัวมานะคะจะเป็นในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะคะสามารถปรับได้เลยนะคะคันนี้ในรถได้เลยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัย power แบบนี้นะคะเป็นหนังหุ้มหนังนะคะคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วต่อมามาดูในส่วนของวิทยุกันบ้างนะคะคันนี้เป็นวิทยุแท้เดิมจากโรงงานนะคะคันนี้นะคะสามารถเล่น FM DVD นะคะ CD ได้เลยนะคะคันนี้มีในส่วนของช่องเสียบ AUX นะคะแล้วก็ในส่วนของ เป็นในส่วนของ USB มาให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ ค่ะระบบแอร์นะคะปรับมือหมุนนะคะคันนี้นะคะได้เป็นที่วางแก้วน้ำให้2ใบแบบนี้นะคะแล้วเกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะขออภัยด้วยนะคะเบาะจะได้เป็นเบาะหน้านะคะลวดลายนะคะเล่นลายด้วยเป็นเล่นได้สีเทาแบบนี้นะคะ ค่ะดูสวยงามมากๆนะคะคันนี้เบาะนี่คือยังใหม่เอี่ยมร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้าเข้ามาด้านในนี่คือเหมือนได้รถป้ายแดงไปเลยนะคะ บอกเลยที่บริษัทเพชรยนต์เราเนี่ยคัดแต่รถดีและโครงสร้างเดิมนะคะสภาพเกรด A นะคะดูจากหลังคาด้านในสะอาดมากๆนะคะลูกค้าดูในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารนะคะก็ใหม่เอี่ยมนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะด้านในคือกว้างมากๆเลยนะคะลูกค้านั่งกัน3คนยังไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดเส้นได้นะคะลวดลายของเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะลูกค้า สวยงามนะคันนี้บอกเลยนะคะได้รถคันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะลูกค้าขับใช้งานได้เลยนะคะแถมด้านหลังยังมีในส่วนของที่วางแก้วให้อีก1ใบนะคะลูกค้าค่ะ ในส่วนของ ด้านซอกประตูนะคะด้านนี้นะคะดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ น็อตยังเป็นน็อตเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะนี่เป็นเสากลางนะคะไม่มีบุบ เบี้ยวไม่มีคดงอนะคะคันนี้การันตีได้เลยว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะดูได้ค่ะดูหัวน็อตได้นะคะไม่มีการไขเลยนะคะสียังอยู่แน่นๆติดเดอะติดทนแบบนี้เลยนะคะติดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะบอกได้เลยค่ะคันนี้ได้ไปลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดนะคะดูรีวิวของใบบัวแล้วสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 0902469680 นะคะใบบัวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายของเขานะคะบอกเลยว่าลูกค้าจับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะเป็นราคานะคะตั้งอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะลูกค้ารถปี 2019 นะคะเลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะได้คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะลูกค้าเขามีฟังก์ชันและออปชันมาให้ครบๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นค่ะคันนี้บอกเลยค่ะได้คันนี้ไปคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ค่ะอย่าลืมค่ะลูกค้าท่านใดนะคะต้องการเห็นรถตัวจริงนะคะติดต่อเข้ามาหาใบบัวนะคะที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะซอย68แยก1นะคะคันนี้ค่ะเข้ามาเจอใบบัวได้นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี90วันนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษสุดนะคะ 2.59% เท่านั้นนะคะหมดเขตวันที่30พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยแต่ลูกค้าท่านใดถ้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาจริงๆไม่ต้องกังวลค่ะทางเรานะคะมีบริการเซ็นเอกสารถึงที่นะคะต่างจังหวัดออกได้ค่ะ ติดปัญหาติดขัดตรงไหนนะคะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับใบบัวกันก่อนนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะถ้าอยากได้รถสวยๆไว้ขับใช้งานนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้อง เกรงใจหรือไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะพูดคุยกันก่อนนะคะคันนี้นะคะค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะใบบัวฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะติดตามในการรีวิวรถรุ่นต่อไปของใบบัวกันนะคะว่าจะมารีวิวรุ่นอะไรนะคะค่ะวันนี้ค่ะใบบัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ